สวนสัตว์เชียงใหม่ตั้งอยู่ที่ถนนห้วยแก้ว ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 5 กิโลเมตรใกล้กับสวนรุกขชาติ เป็นสวนสัตว์ขนาดใหญ่มีสัตว์มากมายหลายชนิด ทั้งที่มีอยู่ในเมืองไทยและนำมาจากต่างประเทศเป็นจำนวนมาก มีหมีแพนด้าทูตสันถวไมตรีเชื่อมความสัมพันธ์ไทย จีนมีโคอาล่าจากออสเตรเลียเชียงใหม่ สู่อควาเรียมศูนย์แสดงสัตว์น้ำมีอุโมงค์ยาว 133 เมตร สวนนกเพนกวินและสวนนกฟินช์ซึ่งเป็นนกขนาดเล็กมีสีสันสวยงามจนได้รับการขนานนามว่าเป็นอัญมณีบินได้มีรถไฟฟ้ารางเดี่ยวพร้อมระบบปรับอากาศ บริการรับผู้โดยสารได้ครั้งละ 50-70 คนต่อเที่ยว ระยะทางวิ่ง 2 กิโลเมตร จอดรับส่งผู้โดยสาร 4 สถานีวันจันทร์ถึงวันศุกร์เปิดเวลา 10.00 ถึง 16.00 น. วันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เปิดเวลา 9.00 ถึง 16.30 น. อัตราค่าเข้าชม ผู้ใหญ่ 290 บาท เด็ก 190 บาท สวนชมนกนครพิงค์เป็นกรงนกขนาดใหญ่บนพื้นที่ 6 ไร่ ซึ่งถือเป็นสวนชมนกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนและประชาชนได้สัมผัสและเรียนรู้เรื่องราวทางธรรมชาติของนกกว่า 132 ชนิดจากทั้งในและต่างประเทศอย่างใกล้ชิด ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่ร่มรื่นของน้ำตกภูขาว